วันนี้ก็จะมาแชร์ สาม เทคนิคจีบผู้หญิงอายุมากกว่านะคะ ซึ่ง สาม ข้อนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อีฟได้มีประสบการณ์จากการที่มีคนอายุน้อยกว่า จากที่เราไม่ชอบเนี่ยแต่ว่าเขาทำยังไงบ้างถึงทำให้เรารู้สึกหวั่นไหว ข้อที่หนึ่งนะคะ เราต้องแสดงความจริงจังแล้วก็จริงใจว่าเรื่องอายุเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาหรืออุปสรรคในการที่จะคบกัน ซึ่งคนที่อายุมากกว่าค่ะ เขาจะมีเรื่องใหญ่ที่กังวลอยู่เลยก็คือเรื่องของอายุที่มันแตกต่างกันมากๆ แล้วเขาก็จะมีความไม่มั่นใจว่าคนที่อายุน้อยกว่าที่เข้ามาเนี่ยจะจริงจังหรือว่าจริงใจกับเขาหรือเปล่า กลัวว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะเข้ามาเล่นกับความรู้สึกแล้วก็จากไป แล้วก็ต้องมาฮีลหัวใจกันอีกนานเลย ผู้หญิงที่อายุมากกว่าค่ะ ก็เลยจะมีความระมัดระวัง แล้วก็ใช้เวลานานในการตัดสินใจที่จะคบใครหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่อีกครั้ง ซึ่งข้อนี้ค่ะเราต้องแสดงความจริงใจให้เขาเห็นว่าเราอะจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เช่นเราอาจจะบอกกับเขานะคะว่าเราอะมีมุมมองยังไงเกี่ยวกับความแตกต่างของอายุเนาะ อย่างเช่นเราอาจจะบอกว่าเราอะมองว่าความแตกต่างของอายุที่มันห่างกันมากๆอะไม่ได้มีผลหรือเป็นปัญหากับความสัมพันธ์นะ เรื่องอายุที่มันแตกต่างกันมากๆอะมันสามารถเกิดขึ้นได้ แล้วก็เราไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาหรืออุปสรรคสำหรับเรา ซึ่งอันนี้นะคะเพื่อนต้องบอกด้วยความหนักแน่นในน้ำเสียงด้วยนะคะ เพื่อให้เขารู้สึกว่าเออเราพูดออกมาจากใจจริงๆ แล้วก็ที่มากกว่าคำพูดก็คือเราต้องแสดงการกระทำให้เขาเห็นด้วยนะคะ อย่างเช่น ระหว่างที่เราอยู่ข้างนอกกับอยู่กับเขาสองต่อสองอย่างเงี้ย ในเวลาส่วนตัวเนี่ยเราน่ารักเราดีกับเขายังไงนะคะ เวลาอยู่ข้างนอกเวลาเจอคนอื่นๆเราก็น่ารักแล้วก็ใส่ใจดูแลเขาเหมือนกันเลย ก็คือต้องทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกันว่าถ้าเราคบกับเขาเนี่ยต่อให้เราอยู่ข้างนอกหรือเจอสายตาของใครอ่ะเราก็ยังปฏิบัติกับเขาเหมือนเดิมเหมือนที่เราอยู่กับเขาสองคนเลยทำให้เขารู้สึกว่าไม่อึดอัดแล้วก็ไม่ต้องรู้สึกเปรียบเทียบตลอดเวลานะคะ แล้วก็จะทำให้เขาลดความกังวลเรื่องของการแคร์สายตาของคนอื่นไปได้ค่ะข้อที่สองเราต้องแสดงความรับผิดชอบแล้วก็จริงจังกับงานของตัวเองค่ะ ข้อนี้อาจจะฟังดูเหมือนไม่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วผู้หญิงที่อายุมากกว่านะคะ เขาผ่านประสบการณ์ผ่านอะไรมาเยอะ และเขาก็มองหาความสัมพันธ์ที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว ซึ่งในขณะที่เราอายุน้อยกว่า มันก็มีความเด็กอยู่แล้วไง เราก็ต้องมีการทำตัวให้ดูน่าเชื่อถือว่าเราอะรับผิดชอบตัวเองได้นะ แล้วก็มีความคิดความอ่านนะคะ เป็นผู้ใหญ่พอที่จะคุยกับเขารู้เรื่อง แล้วก็สามารถใช้ชีวิตกับเขาได้ไอ้เรื่องของการทิ้งงานเพื่อจะมาอยู่กับเขาหรือแบบสมมติรู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเราทิ้งความรับผิดชอบของเราเลยเพื่อจะทุ่มเทเวลาให้เขาตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าจะไม่มีการได้คะแนนบวกจากผู้หญิงที่อายุมากกว่านะคะ ในทางกลับกันเนี่ยเขาอาจจะมองเราคะแนนติดลบด้วยซ้ำที่เราอะยอมทิ้งภารกิจหรือภาระหน้าที่อะเพื่อมาหาเขาแค่นั้น ซึ่งเขาอาจจะมองว่ามันเป็นเหมือนความรัก puppy love เด็กๆที่เขาทำกันที่เห็นความรักเนี่ยเป็นอันดับแรกเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีในการแสดงออกด้วยค่ะ ตรงนี้ก็แนะนำว่าให้คุณตั้งใจทำงานนะคะ แล้วก็จัดสรรแบ่งเวลาเนี่ยที่จะมาเจอกับเขา อย่าติดเขามากเกินไป แต่ต้องจัดสรรเวลาให้ดีนะคะ ว่าโซนไหนทำงานจริงจัง โซนไหนเจอเขา happy มีความสุขใช้เวลาให้เต็มที่นะคะ ตรงนี้ถ้าคุณทำได้เนี่ยผู้หญิงอายุมากกว่า ก็มีแนวโน้มที่จะเปิดใจคบกับคุณได้ยาวๆเลยค่ะข้อที่สามข้อนี้สำคัญมากนะคะ คือทำตัวเราให้เขาอยู่ด้วยแล้วหัวเราะได้ค่ะ เพราะว่าคนที่อายุมากขึ้นเนี่ยความรับผิดชอบเขาจะสูงขึ้นตามไปด้วยใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้เนี่ยเราเนี่ยด้วยความอายุน้อยกว่าเนาะ โอเค part จริงจังเราก็จริงจังแล้ว แต่ part ที่อยู่กับเขาเนี่ยขอให้แสดงความน่ารักแล้วก็เป็นตัวเองให้เต็มที่ คือชีวิตของเขาอ่ะอาจจะเจอเรื่องเคร่งเครียดอะไรมามากพอสมควรแล้วแหละ ขอให้แบบว่าถ้าอยู่กับเราอ่ะขอให้เราเนี่ยเป็นเสียงหัวเราะให้เขาได้มากขึ้น ก็เป็นการเติมความสดใสให้กัน แล้วก็เหมือนให้เขาเนี่ยได้มีการกลับไปเป็น moment เด็กๆอีกครั้งหนึ่งเวลาอยู่กับเราค่ะ ซึ่งเราอาจจะแสดงความโก๊ะความเป็นธรรมชาติอะไรของเราออกมาก็ได้ ซึ่งคนอายุมากกว่าก็อาจจะมองเห็นข้อดีตรงนี้ว่า เออคบกับเราเนี่ยก็มีความน่ารักดีเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการคบผู้หญิงอายุมากกว่า จริงๆมันมีอีกเยอะมากและหลายข้อหลายเหตุการณ์มากๆนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเพื่อนอยากจะให้ทำซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อก็คอมเมนต์เอาไว้เยอะๆค่ะ ส่วนถ้าใครมีเทคนิคจีบผู้หญิงอายุมากกว่าอะไรเงี้ยอยากจะมาแชร์รีบมาแชร์กันได้เลยนะคะเพื่อนคอมเมนต์ทิ้งกันไว้เยอะๆเลยค่ะ